สเกลหลักแต่ละขีดมีค่าเท่ากับหนึ่งมิลลิเมตร
อืม
ใช่ไหม
อืม
อันนี้ พิจารณายังไงว่าจะอ่านกี่มิลพิจารณาโดยการ ดูเลขศูนย์ ขีดศูนย์ของสเกลเลื่อน ขีดศูนย์สเกลเลื่อนเลื่อนผ่านขีดไหนไปของสเกลหลัก อ่านขนาดนั้นก่อนอย่างกรณีนี้เห็นไหมมันผ่าน
อะไรเลื่อนผ่านเท่าไหร่เลื่อนผ่านห้า
ผ่านห้ามาก็เป็นห้าจุดศูนย์ศูนย์ไว้ก่อน
โอเค
อ่าเสร็จแล้วก็บวกกับสเกลเลื่อน สเกลเลื่อนดูยังไงก็ดูว่าขีดไหนของสเกลเลื่อนด้านล่างเนี่ยตรงกับข้างบน เวลาพิจารณาดูง่ายๆก็คือดูก่อนว่าศูนย์เนี่ยที่มันผ่านเลขห้ามาเนี่ยมันผ่านมากึ่งกลางไหมหรือว่ามันไปชิดฝั่งห้าหรือฝั่งหก
อืม อืม โอเค
ถ้าอยู่กลางก็ให้ดูประมาณกลางๆเนี่ยดูห้าดูหกดูดูสี่ใช่ไหม
อือฮึ ครับ
ถ้ามันไปใกล้หกมากก็ดูหลังๆแปดเก้าสิบใช่ไหม ถ้ามันใกล้ห้าก็ดู
ถูกต้อง
หนึ่งถึงสองสาม
ใช่
อ่าอันนี้มันใกล้กลางๆก็ดูที่ห้า
นี่คือนี่คือการดูเพื่อย่นเวลาเนาะ
อ่าก็คือการพิจารณาคร่าวๆก่อน อันนี้ตอนนี้นี่ผมว่าถ้าพี่บอกว่าอันนี้คือ ห้าตรง ถ้าผมรู้เลยก็คือนับขีดครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่สิบห้า ยี่สิบห้าสมมติยี่สิบห้าเนาะก็เอายี่สิบห้าเนี่ยคูณกับศูนย์จุดศูนย์สอง
อือฮึ โอเค
ก็จะเป็นศูนย์จุดห้าศูนย์
อืม
เห็นไหม
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาบวกกับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ก็เป็นห้าจุดห้าศูนย์
ห้าศูนย์ อือฮึเข้าใจละ
แค่นี้เอง แต่ถ้าคนรู้ก็คือดูเลยเนี่ยเอาห้าตรงก็เป็นห้าจุดศูนย์ห้าศูนย์อยู่แล้ว
อืม
ก็ไปเรื่อยๆก็เป็นห้าศูนย์ ห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าแปดหกศูนย์ไปเรื่อย
โอเค
อันนี้คือคนที่แบบรู้แล้ว
รู้แล้ว
แต่ไม่รู้ก็นับขีดแล้วก็คูณด้วยค่าของ จุดศูนย์สอง
โอเคครับ
อ่าแค่นี้
แค่นี้ใช่ไหมเวอร์เนีย
อันนี้คือเวอร์เนียร์มิล
มิน
อ่า